โอเค จากมุมนี้ เราจะเห็น ลานหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ เลยออกไปนะครับ ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงอากาศร้อนนะครับ ฝนไม่ค่อยตก หญ้าก็จะแห้ง แล้วก็กลายเป็น สีเหลืองอย่างนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างใน เรามาถ่ายบรรยากาศกับป้าย เล็กน้อยนะครับ ป้าย Moose Park นะครับ ก็จะเป็นป้ายไม้ ป้ายไม้ขนาดใหญ่ ก็ เขียนชื่อ Moose Park ก็น่าจะเป็น ป้ายเก่าแก่นะครับ ตั้งอยู่ ครับ โอเค เรา ชมบรรยากาศจากทางเข้าเรียบร้อยแล้วทางเข้าก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากนะครับ ทางเข้าเราก็ คือเดินเข้าเดินเข้าไปเลย ไม่มีไม่มีประตูนะครับ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ โอ้โห ขาดน้ำ ฝนไม่ตกนะครับ หญ้าแห้งมากเลย ใน California ในช่วงนี้ก็จะได้ยินข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่า ไฟไฟไหม้ป่านะครับ ไฟไหม้ป่า เดี๋ยว เราเดิน ไปอีกฝั่งหนึ่ง เราเห็นกระรอกแล้ว อากาศร้อนแต่ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ มีของ พวกกุญแจรถมีพวกมือถือ ต้องติดตัวไว้ ครับ เนี่ยเราเห็นรูกระรอกแล้ว เป็นโพรงลงไปเลย เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราตั้งกล้อง เล็กน้อย โอ้ นี่ไง โอ้ เห็นกระรอกวิ่ง อ่า ดูตรงนี้นี่มันเล่น ดูดูดูสีดิน ครับ โอ้โหคุ้นกับคนนะครับ มันก็คงจะนึกว่าเราอาหารมาให้มันกิน ใช่ไหม คงจะนึกว่าเรา เอาอาหารมาให้มัน อ่าก็ เดี๋ยวเราเดินเลยไปทางนี้จะมีสะพานข้ามคลองเล็กๆนะครับ จะไม่มีน้ำไหล น้ำธรรมชาติไหล เราจะเดินข้ามสะพานจะมีสะพานอยู่ ตรงนี้อ่ะ ไปต่อเลยครับ โชคดีที่เอาขากล้องมา จะได้ตั้งแล้วก็คุย เมื่อกี้ ว่าจะถ่ายด้วย GoPro นะครับ ปรากฏว่าแบตมันหมด ผมนึกว่าผมชาร์จแล้ว เสียบปลั๊กไว้แต่ไฟไม่เข้าซะงั้นเลย โอ้โห ก็เอาเป็นว่าเราใช้มือถือถ่ายแล้วกันนะครับ ดูกระรอกตัวนี้ ทำอะไรทำอะไรตัว ตัวเล็กทำอะไร เห็นไหมครับ ตัวเล็กทำอะไรครับ ตัวเล็กตั้งท่านะครับ ตัวเล็กแต่อายุน่าจะ เยอะเป็นจูเนียร์นะครับนี่กระรอกกระรอก ไปแล้ว ไปแล้ว ได้ด้วย โอ้ กล้องตัวนี้กดอัดได้ด้วยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านแอป จะมีแอปของยี่ห้อของมันเอง นี่ เราทำท่าเอียงซ้ายเอียงขวา ได้หมดเลย เรามาโหมด ศูนย์จุดห้า นะครับ จะได้ wide angle ครับ เดี๋ยวเรา ตั้งกล้องแล้วก็ ลุกขึ้นไปหน่อย ถ่ายรูปตอน วิ่งข้ามภูเขาจะเป็นไง เอ เราไปกันต่อ ดูสิว่าเราจะเก็บอะไรได้มั่ง เลยตรง ลานหญ้าแห้งก็พบกับความร่มรื่นของ ต้นไม้ใหญ่ ต้นสนนะครับ ใน California หลักๆก็จะต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กต้นสน ครับ ต้นโอ๊ก นี่ไง ลำ ลำต้นขนาดยักษ์นะครับ ลำต้นขนาดยักษ์ที่โอบ โอบกันสองคนน่ะ นะ ให้คิดซะว่า เนี่ยอีกคนหนึ่งกำลังจะไปจับน่าจะสามคนโอบ น่าจะสามคนโอบครับ ใหญ่มากแล้วก็สูงด้วย เออ เออขากล้องตัวนี้มีประสิทธิภาพดีจริงๆพกติดตัวมามีประโยชน์มากๆ กระรอกมันมารออาหารคนวิ่งกัน เห็นลำธารเล็กๆ อืม ลำธารเล็กๆมีมีอะไรนะมีเป็ดอยู่สองตัว มีเป็ดอยู่สองตัวเดี๋ยวซูมดู ซูมดูเป็ด เป็ดธรรมชาติ ครับ บ้านเมืองฝรั่งฝรั่งคงไม่ค่อยกินเป็ดกันนะครับถ้าบ้านเราก็ ในยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคนไทยก็เริ่มที่จะ ที่จะรักสัตว์มากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนกับ มีการปกป้อง ปกป้องสัตว์ ตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับอันนี้เห็นจริงๆไม่ต้องไป คือเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ว่า คนไทยเรามีการอนุรักษ์ธรรมชาติดียิ่งขึ้นจากรุ่น รุ่นก่อนๆเยอะ ก็น่ายินดีตรงนี้นะครับ โอเคเราซูมออกไปเรามาดูธรรมชาติต่อ ได้ยินเสียงนก กระจิบร้องจิบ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  อากาศเย็นดีนะครับ ถ้าออกแดดเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบเก้าองศาฟาเรนไฮต์ฝรั่งเจ็ดสิบเก้าองศา โอเค ผมชอบ ลำธารที่ ที่ คล้อยลงไป ด้านล่าง เออ เนี่ย ลงไปได้นะเนี่ย เรากำลัง ลงไปจากฝั่งนี้ ไปสัมผัส ด้านล่างกันนะครับ นี่คือ โอ้โห ไปดูหนังฝรั่ง จะมี ท่อเหล็ก หนังฝรั่งมีท่อเหล็กนี่เพิ่งมาเห็น น่ากลัวอยู่นะครับ มี ปลาตัวเล็กๆแล้ว ไป ได้ธรรมชาติอยู่ครับได้ธรรมชาติอยู่ ได้ธรรมชาติอยู่ ไม่ไม่ค่อยสะอาดนะครับน่าจะเหมือนกับ มี มีคนมาทิ้งพวกขยะพวกเสื้อผ้าเก่าๆพวกอะไร เป็นธรรมดานะครับสวนสาธารณะที่ ที่อยู่ในเมือง ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปยังไม่ได้ข้ามสะพานเลยว่าจะพา ทุกคนไปดู ไอ้สะพานข้าม แอ่งน้ำ เราไปดูสะพานข้ามแอ่งน้ำ ครับ ทักทายกับคนก่อนครับ เรา ใจดูใจดี สู้เสือเอาไว้เราไม่รู้ ใจเขาใจเรานะครับฝรั่งเขา เดาใจยากบางคนก็ใจดีดีบางคน ก็จะ อาจจะลืมกินยาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ว่ากันครับมีอยู่ทุกที่ เห็นอะไรบางอย่างอยู่บน ต้นไม้ นี่ฮะ มันเป็นลูก อะไรสักอย่าง โอ๊กหรือเปล่า ซูมกลับมา ที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่นที่เต็มไปด้วย ขยะนะครับ ที่นั่งเล่นที่เต็มไปด้วยขยะ โอเคไม่ว่ากันครับ สกปรกสกปรกสกปรกนิดสกปรกหน่อย นี่แหละครับถ้าไม่ไม่ค่อยช่วยกัน ก็จะเจอสภาพอย่างนี้ อ่าเราวกเข้ามามุมที่ผม เดินเข้ามานะไอ้เนินที่แห้งแล้งเนี่ย ตอนนี้อ่าถ้ากระทบ แสงแดดก็ดูเหมือน สวยงามดี ได้ยินเสียง บูดรถไฟ นะครับทาง ฟากถนน ฝั่งนู้น โอ้โห มีร่องมันแล้วอยู่ในนี้เลย เนี่ย auto adjust auto adjust position นะครับขากล้องใช้ได้ อ๋อกระรอก กระ กระรอกวิ่งกัน กระรอกวิ่งกันโอ้โห งั้นเรามาอ่านชื่อ Moose Park Trailhead นี่ซะก่อน Dry Creek Regional Park นะครับ Modesto California ครับเปิดหกโมงเช้าปิดสี่ทุ่มนะครับ ครับห้ามดื่มเหล้า ห้ามดื่มห้ามนำเอาสิ่งของต่างๆเข้ามาทิ้ง ห้ามอะไรเนี่ย แคมป์ได้แต่ก็ต้อง มี permit นะครับ อ๋อห้าม เล่นกอล์ฟบอล ห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ข้างใน โอเค ห้ามนู่นห้ามนี่ เป็นธรรมดานะครับ มาละ สะพาน นี่ อืม ร่มเย็น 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 เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก ทำดีมาก พื้นไม้ กว้าง ปึ๊บ เฮ้ California นะครับ Modesto California ถ้า ติดตามช่อง FOOTPRINT THAILAND นะครับ ผมก็จะนำสาระต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนั่นแหละครับ ให้ โอเค ให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมอาศัยอยู่ใน ซานฟรานซิสโก California ก็จะ ขับรถออกไปนอกเมืองบ้าง ไปเก็บบรรยากาศมาดูกัน ดูคนเดียวมัน ไม่สนุกเท่ากับดูหลายคน นี่มันทำหลุมหรือว่ามีคนมาอะไร โอ้โห มันทำหลุมใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปเลยสะพานเนี่ยก็จะเริ่มมีถนน คนมานั่ง เก็บกระรอกเพียบเลย โอ้โห กระรอกนี่มากัน นี่ไง นี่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  วิ่งเป็นพระเอกเลยวันนี้ มีห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำฝรั่งดีกว่า ลักษณะห้องน้ำ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ Moose Park นะครับ The City of Modesto คุณจะกล้าเข้าไปไหมครับดู ประตูที่เป็นเหล็ก ประตูที่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ ใส่กุญแจอย่างแน่นหนานะครับเคยดูหนังฝรั่งมาครับ เนี่ย ดูสภาพแล้วโอ้โหกลางคืนนี่น่ากลัวนะครับ ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายเข้าไม่ได้ครับ สวนสาธารณะเปิดแต่ห้องน้ำปิด เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรา มีภารกิจเราต้องไปเช็ค ว่า เขามีน้ำดื่ม เราไปดูซิว่าน้ำดื่มนี่ทำงานไหม แห้ง ลองกดดู เฮ้ย ทำงานทำงานทำงาน ครับน้ำดื่มทำงานแต่ห้องน้ำไม่ทำงาน <laughs> ห้องน้ำประมาณว่าหาวแถวๆนี้หรือเปล่า อันนี้พูดเองนะครับ โอเค ก็ประมาณว่า ได้บรรยากาศ ในสวนสาธารณะ Moose Park ของเมือง Modesto California กันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ข้ามสะพานแล้วก็เดินกลับไปที่จอดรถนะครับ เราไปข้ามสะพาน โอ้เล่นฝุ่นกันสนุกสนานเลยไอ้ตัว ตัวเล็กตัวนี้เล่นฝุ่นสนุกสนาน ตัวปุกปุยตัวนั้นวิ่งมาหาผม ยังไงตัวปุกปุยตัวนี้อ้วนมากไม่อ้วนจริง ตัวใหญ่ ตัวนี้ขาสั้น มันอ้วนจริงๆมันกินอะไรทำไมตัวอ้วนขนาดนี้ โอ้ เท่มาก ข้างอะไรเนี่ย มันคิดว่ามันจะได้กินนะเนี่ย มันคิดว่ามันจะมีอาหารให้มันกิน ไม่มี ขอโทษด้วยนะครับ เขาห้าม ให้อาหารสัตว์ไปละตัวอะไรหรือเปล่ามันไม่มี โอเค โอ้โห มาส่องหลุมที่มันขุด มาส่องหลุมที่มันขุด นี่คุณ คุณพี่ขุดกันเป็นหลุมขนาดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ข้ามสะพาน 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 เออมีขากล้องตัวนี้ก็ดีไปอย่าง กล้องไม่โยกเยกมาก ใช้ได้ ดูดู ดูวิ่งกัน วิ่งมาหาละคิดว่าจะมีอะไรให้มันกินเหรอ ยังไง เนี่ยตัวเล็กอันนี้ไม่ค่อยอ้วน แทบจะจับมันได้ละ ตายหรือไม่ตายต้นนี้ เนี่ยตายหรือไม่ตาย หรือว่ามัน จะผลัดใบหรือเปล่าเนี่ย โอเค ภารกิจ สวนสาธารณะ Moose Park ก็จบลงด้วยดีนะครับ Moose Park ดูบรรยากาศบ้านเรือนคน บรรยากาศ เนี่ย โอเค กลับไปที่รถขอบคุณมากนะครับเข้ามารับชม เราจะพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ถ้าชอบกดฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับช่อง FOOTPRINT THAILAND เราจะได้พัน sub เร็วๆนี้ ขอบคุณครับ Moose Park